ฉันได้ลำบาก ยงให้ใจได้ผูกพัน รู้ไหมเพราะอะไร ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ เหตุผลอะไรก็สำคัญ แล้วรักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน พบกัน เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมาฟ้าส่งเธอให้กัน ไม่ว่านานเท่าไร จะรักรักเธอ มั่นใจ เธอคือ รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจมันบอกให้รู้เรารักกัน Hey, hey. Yeah, hey, hey, I'm out of time, I got it 4 minutes, 4 minutes. I'm out of time. ไม่ใช่นะ Isabella.
เรือนะ เซบาสเตียน ทำผมทรงชิคเก้นลิตเติ้ล
โอ้ยหอม Pick up my flow. Well, don't waste time.
Well, I can handle that. You gotta show me where it's at. Are you ready to go? If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'm what you want. I'm just waiting. We only got 4 minutes to save the world. Grab a girl. We only got 4 minutes to save the world. Ooh, we only got 4 minutes. Keep it up to be a queen. Hey, hey, Johnny, you're gonna get in my hop. Tick tock, tick tock. Keep it up to be a queen. Hey, hey, Johnny, you're gonna get in my hop. Tick tock, tick tock. Sometimes I think what I need is a new intervention.
โอเคขอบคุณครับ
Yeah. I just want to you like it. Let's get it.
ขอบคุณทุกวันที่แสนดีที่ฉันมีเธอ รู้และได้เข้าใจได้รักเองรู้เอง ยังจดจำเธอเรื่อยไป แต่เดียว ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลาฉากแห่งความสุขที่นานแค่ไหนยังคงอยู่ ฉันหลับตา เก็บเรื่องราววันที่มีแต่เรา ในหัวใจยังไม่ลืมเลือน ฟ้าครามสดใสหัวใจที่งดงามภาพความรักเป็นชีวิตเราให้แสนเบิกบาน เมื่อเธอยิ้มแล้วฉันสวยงาม ขอเพียงขอบคุณทุกวันที่แสนดี ที่ฉัน
อุ๊ย
รัก
กระโดดหมาดจริง
เสียง อยู่ที่ใด
ข้างในไม่มีเหรอคะ ไม่เห็นค่ะ
ยังฝันฝ่า คงตามหา แท้จริง อยู่ ไม่ไกล เคยฝันใฝ่ แค่เพียงหลับตา รักอายอยู่ที่ใด เคยฝันใฝ่ ยังคงตามหา แท้จริง อยู่ไม่ไกล เคยฝันใฝ่ แค่เพียงหลับตา
เจ๊เทปไม่ตื่น